สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดไงสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็ทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่ของเขาคนนั้นจะคิดยังไงกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ เก้าเหรียญ ไพ่ Chariot ว้าว สิบเหรียญเลยนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ คิงถือดาบ ไพ่ใบสุดท้ายคิงถือเหรียญ โอเค ไพ่ดีทุกใบเลยนะครับ บอกเลยว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ของชาวมังกร ลัคนามังกรอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึก มีความรักความสัมพันธ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน ความรู้สึกที่มีความ หนักแน่นความมั่นคงที่ดีขึ้นนะครับ มีในเรื่องของการที่เขาอาจจะมีการตัดสินใจในการที่จะแบบมี commitment หรือบางคนอาจจะได้ถึงในเรื่องของงานแต่งงาน งานวิวาห์ งานสมรส ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ บางคนอาจจะไปฮันนีมูนนะครับ ในเรื่องของต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ Chariot เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความ fulfill นะครับ ก็หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีความเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนมีความเป็น positive นะครับ หรือเป็นทางมุมบวกนะครับ อะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆ ความประทับใจเนี่ย มันมักจะมันมักจะมีความรู้สึกที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราได้ดีขึ้นเนาะ แต่ว่าอะไรใครที่ยังมีในเรื่องของปัญหาหรืออะไรที่ยังดูไม่ค่อยลงรอยกัน ให้คุณพยายามอีกนิดนึงกับการที่เราจะต้องพยายาม healing ตัวเองนะครับ ไพ่ใบนี้คือ Nine of Wheel Nine of Wheel เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องรักและเข้าใจเรียนรู้พัฒนาเป็นตัวของตัวเองให้มากขึ้นนะครับ การว่าเป็นตัวของตัวเองไม่ได้แปลว่าเราจะทำตามใจตัวเอง แต่การเป็นตัวของตัวเองหมายถึงว่าตัวเราต้องรู้จักที่จะต้องรักตัวเองนะครับ ใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อที่จะได้มีแรง passion นะครับ ก็คือแรงปรารถนาในการดึงดูดนะครับ ให้เขามีความรู้สึกที่อยากจะเอนเอียงมาทางเรา หรืออยากจะมีเราอยู่ในชีวิตนะครับ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นลงเอยเป็นไพ่สิบเหรียญเกิดขึ้นเนาะ ดังนั้นเนี่ยความรักของคุณอาจจะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาดีขึ้น มีไพ่คิงถือเหรียญด้วย คิงถือเหรียญแปลว่าเขาเองเนี่ย อาจจะมีความรักความสุขการเติมเต็มสิ่งต่างๆที่อาจจะดูเหมือนกับปากหนักบ้างนะครับอาจจะไม่ได้แบบหวานตลอดเวลาแต่ได้หวานก็คือหวานอยู่นะสิบถ้วยเลยนะมันก็มีความรู้สึกแบบโอ้โหดีมากความรู้สึกแบบ fulfill แบบสุดๆเลยนะครับแต่บางครั้งเขาก็อาจจะดูเหมือนกับนิ่งๆไปในบางจังหวะเหมือนกันเนาะเราก็อย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งคิดมากวิตกกังวลเกินไปเนาะไพ่คิงถือดาบยังไงเราก็พยายามแบบอย่าให้มันดูเหมือนเอาจริงเอาจังจนเกินไปเพราะบางครั้งเขาก็ดูจริงจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากเกินไปก็อาจจะเป็นไปได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อเนาะ ขอทราบไพ่นะครับเพิ่มเติมให้กับชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่หกถ้วย เก้าดาบ หกดาบ ว้าวสองถ้วยกับสิบเหรียญมาโอ้โหดีมากๆเลยสี่ดาบนะครับอิทธิพลใต้สำรับสี่เหรียญโอเคความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับกว่าที่คุณจะไปถึงนะจุดมุ่งหมายความรักความสัมพันธ์ที่ลงเอยกันนะครับอย่างไพ่ใบนี้คือสิบเหรียญสิบเหรียญกับสองถ้วยมาบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีงามและ fulfill มากๆเพราะสองถ้วยก็คือ soulmate สิบเหรียญก็คือความรักความสัมพันธ์ที่ลงเอยความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสมหวังงานแต่งนะครับงานวิวาห์งานสมรสอะไรแบบเนี้ยครอบครัวผาสุกเป็นประมาณนี้เลยดังนั้นเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่ดูแบบดีงามนะครับแล้วก็ดูมีอนาคตดูมีความสุขมีความสมหวังอย่างที่คุณปรารถนาให้คุณค่อยๆแบบเป็นค่อยๆไปเนาะบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้แบบหวือหวามาปุ๊บคือเจอสิบเหรียญแล้วดีเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับแปลว่าตัวเราเองเนี่ยต้องรู้จักที่จะ control ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าต้องรู้จักที่จะต้องรักตัวเองก่อนการที่คุณรักตัวเองเนี่ยมันจะมีคุณค่าที่ดีที่ยิ่งใหญ่ที่มีความรู้สึกแบบเหมือนเราเป็นแบบสาวแรกแย้มอีกครั้งหนึ่งเราเป็นแบบหนุ่มชะกันที่มีความรู้สึกที่แบบว่า อยากจะมีคนเข้าหาอยากจะมีคนมาอะไรแบบเนี้ยมารักมาจีบมาชอบเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นประมาณนี้ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยความรู้สึกระหว่างเขากับเรามันจะมีแบบความ fulfill ความรู้สึกดีความประทับใจในความรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนมองอะไรก็ดูเป็นสวยงามนะครับเห็นไหมเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังอุ้มไก่แล้วก็มองดูนะครับสวนของเธอที่มีแบบความอุดมสมบูรณ์รายล้อมไปหมดนะอันนี้ก็คือการเป็นครอบครัวการวิวาห์สมรสหรือว่างานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะดูเหมือนกันเป็นครอบครัวนะครับก็คือความรู้สึกที่มีความสุขนะครับอย่างที่เป็นมีความตั้งใจอะไรไว้หรือมีความรู้สึกยังไงเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีจุดมุ่งหมายนะครับที่ดีแล้วก็มีความสัมพันธ์ในเรื่องของการพัฒนาเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ หรือถ้าเกิดใครที่เป็นแบบเอ่อ long distance relation นะครับ จากไพ่ Chariot เนี่ย ก็อาจจะแปลว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะได้กลับมาอาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่แบบอยู่ห่างๆกัน แบบว่าไม่ค่อยอาได้เจอกันสักเท่าไหร่ก็จะได้เจอกันดีขึ้นนะครับ และอาจจะกลับมาอยู่ด้วยกันก็ได้ เพราะว่าคิงถือเหรียญเหมือนกับเขาอาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีพอละ เขาก็อาจจะแบบ commitment หรือเขาอาจจะแบบ รับตัวคุณมาอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะถึงณเวลาที่เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต อยากจะร่วมชีวิตกับคุณนะครับ มากขึ้นจากไพ่ใบนี้สิบเหรียญนะครับเนาะประมาณนี้ โอกาสของความรักความสัมพันธ์ใครที่มีปัญหาใครที่กำลังรอคอยใครที่กำลังเครียดวิตกกังวลอยู่กับปัญหา ยังหาทางไม่ออกกับในเรื่องของความรู้สึก หรือใครที่กำลังดูยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ สิ่งอะไรที่ดูเหมือนกับมันยังมองไม่เห็นอนาคต บอกเลยนะครับว่าตัวคุณเองต้องเอาตัวเองออกมาจากความรู้สึกสิ่งเหล่านั้น อย่างที่บอกว่าคุณต้องการ ปรับแล้วก็แก้ตัวเองโดยการที่ต้อง healing ความรู้สึกของตัวเอง healing ก็คือหมายถึงการเยียวยาความรู้สึกหรือว่าการทำให้ตัวเองดูดี มีเสน่ห์ มีคุณค่านะครับ การที่คุณเรียกร้อง การที่คุณ พยายามที่จะบังคับหรือให้เขาเลือกหรือพยายามกดดัน นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณน่ะดูด้อยค่าสำหรับเขานะครับ อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนทำนะ ผมแค่บอกว่าใครที่กำลังทำให้คุณพยายามหยุดนะครับ แล้วก็พยายามโฟกัสตัวเองก่อน อย่าเพิ่งโฟกัสเขาตลอด เพราะบางครั้งเนี่ยเรากลัวว่าเราจะสูญเสียเขาไป เราก็ยิ่งโฟกัส เราก็ยิ่งแบบโหดึงเขาทุกทางอะไรประมาณนี้ อยากจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือการบั่นทอนนะครับ กับความรู้สึกที่เขามีต่อตัวเรานะ มันจะแปลว่าเหมือนเขามีอำนาจมากกว่าเรา แล้วเขาก็จะทำในสิ่งที่เขาอยากทำแต่มันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับตัวเรา เพราะเขาอาจจะนิ่งใส่เรา เฉยใส่เรา หรือว่าอาจจะดู ให้คุณพยายามเองฝ่ายเดียว แต่ตัวเขาเองอาจจะไม่ทำอะไรก็ได้ ดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าถ้าตัวคุณมีเสน่ห์ดูดี มีคุณค่าเมื่อไหร่นะครับ หรือดูมีอนาคตกับเขามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เขาก็จะให้สิ่งดีๆกับตัวคุณ และเขาก็จะมอบสิ่งดีๆเข้ากับตัวคุณ เขาจะเป็นฝ่ายที่เดินเข้าหาคุณนะครับ หรือว่าติดต่อสื่อสารสัมพันธ์กับคุณเอง เพราะสองถ้วยมันคือความรู้สึกที่เขารักคุณมีคุณนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกที่อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณจากไพ่หกถ้วย หรือใครที่กำลังรอคอยเขากลับมา เขาก็อาจจะกลับมานะครับ อย่างที่คุณต้องการ หรือเขาอาจจะคอมมิตเมนต์กับคุณสำหรับใครที่กำลังรอคอยนะครับ กับความรู้สึกแล้วก็วิตกกังวลเครียดอยู่กับสิ่งที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาขอ เมื่อไหร่เขาจะมาคอมมิตเมนต์อะไรเงี้ย อาจจะถึงเวลาที่คุณต้องปลดล็อกไพ่ใบนี้คือหกดาบพลัง บวก healing ตัวเองให้มากนะครับ เมื่อคุณเหมือนกำลังพายเรือ เมื่อถึงฝั่งคุณก็จะได้สิ่งที่คุณปรารถนาเนาะ ความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตแล้วก็พัฒนาแล้วก็มีโอกาสดีๆที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นไปต่อในทิศทางที่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนะครับก็แต่อย่าคาดหวังเกินไปนะครับให้เราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสอดคล้องไปในทางเดียวกันถ้าคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่คุณก็จะดูดีมีเสน่ห์และมีคุณค่ามากขึ้นเท่านั้นทำให้คุณสามารถมีคอมมิตเมนต์ที่คุณปรารถนาได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ